หมอเขาบอกเหมือนพังผืดมันไปก่อนเขาจะให้ไป
ใช่ครับ ผ่าแต่อาการวันนี้ผ่าอย่างเดียวครับ
ผ่าตัดผมไม่ผ่า
แต่ผมเคลียร์ได้
โอ้ย
ปกติท่านถนัดซ้ายหรือขวาครับ
ถนัดทั้งซ้ายทั้งขวา
ยังอยู่นะ
บ่าปวดเพราะนั้นต้องกดอยู่อย่างเงี้ยกดกดน้ำมันที่หมอให้นี่แหละผมก็ทาแล้วก็นวดเอง
ตอนตอนนี้มีเหลือไหมครับท่าน
ดีนะ
ดีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกดบ่า
เออ เออได้เลย
วัดต้นทางนั่งลงครับต้นทางตรงนี้ ครับบ่าท่านแข็ง
หมออยู่ใกล้ตัวไอ้พัด เรา
ผมยังหายเลยครับนาย
เออ นี่หายแล้วเนี่ย ซ้ายเนี่ย โอ้ย เก่งนี่หว่าหมอเอ้ย
บ่าที่นี่นะมาที่ไหล่ท่านนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยไหล่ซ้ายติดถอดกางเกงไม่ได้เลย
ครับ
เดิมปีห้าสี่เนี่ยไหล่ขวาติด
เจอกันครับ
ไม่ใช่ไหล่ขวาติดไงไหล่ขวาติด
ครับ
ไหล่ขวาด้วยได้ไหมทำไหล่ขวาด้วยไหม
ได้ครับ
มันไม่ปวดอ่ะ
เป็นใช่ไหมครับ
มันก็ยังไม่เป็นละแต่ซ้ายแม่นหายแล้วไงแสดงว่าหมอเก่งจริงอะนะ
อ๋อ ได้
ปีห้าสี่เป็นไหล่ขวาติดยกไม่ขึ้น ใช้เวลารักษาเกือบสองปีอ่ะ เฮ้ยอีซ้ายหายไปเลย <laughs> เก่งนี่เก่งจริง เออเนี่ยไอ้วุฒแขนซ้ายหายเลยเนี่ย โอ้ย ยกติดหูแล้ว
ถ้าผมไล่หลังครับ หายหมดแล้วครับ
อ่ะได้อ่ะ
โอเคเดี๋ยวแทง